สวัสดีครับ ผมน้องจีโอ แนะให้รู้ทันธรณีพิบัติภัยใกล้ตัวไม่ควรประมาท เสนอตอน สังเกตสักนิดช่วยให้รอดชีวิตจากดินถล่ม ดินถล่มในประเทศไทยมักเกิดมาตามหลังจากฝนตกหนักอย่างรุนแรงต่อเนื่องทำให้เกิดดินปนกับน้ำไหลเคลื่อนตัวลงมาตามพื้นที่ลาดชันตามแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมากดังนั้นเรามารู้ทันดินถล่มกันครับ อันดับแรกนะครับเราต้องสังเกตลักษณะพื้นที่เสี่ยงต่อดินถล่มว่ามีอะไรกันบ้างพื้นที่เสี่ยงดินถล่มนะครับมักจะมีบ้านเรือนตั้งอยู่ติดกับภูเขาที่มีความลาดชันสูงเนินหน้าหุบเขาที่มีรอยแยกหรือร่องรอยดินไหลบนภูเขาจะได้รับอันตรายจากดินถล่มค่อนข้างสูงต่อมานะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ลำห้วยที่เคยถูกน้ำป่าไหลหลากและท่วมบ่อยก็มีโอกาสเกิดดินถล่มได้สูงเช่นกันถ้าบ้านเพื่อนๆเข้าข่ายลักษณะเหล่านี้จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งพวกเราสามารถเตรียมตัวป้องกันการเกิดเหตุดินถล่มกันได้นะครับอันดับแรกจะต้องให้ความรู้คนในหมู่บ้านของตัวเองหมั่นสังเกตสัญญาณความผิดปกติของธรรมชาติร่วมกันจัดเตรียมเส้นทางอพยพหนีภัยไปยังจุดที่ปลอดภัยของหมู่บ้านเมื่อมีฝนตกหนักจะต้องสำรวจสภาพพื้นที่ในทันทีอย่างต่อเนื่องและร่วมกันรักษาป่าไม้นะครับ นอกจากนี้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงดินถล่มสามารถติดตามข้อมูลจากเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยดินถล่มของกรมทรัพยากรธรณีเพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลดินถล่มร่วมกันได้นะครับเมื่อเรามีการป้องกันอย่างดีแล้วเกิดดินถล่มขึ้นมาเราควรทำอย่างไรกันบ้าง เมื่อเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากมีระดับน้ำในลำห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมีสีของน้ำที่เปลี่ยนไปเป็นสีของดินบนภูเขาปนมากับน้ำรวมถึงมีเสียงดังอื้ออึงผิดปกติมาจากภูเขาและลำห้วยให้เตรียมตัวรับสถานการณ์อาจเกิดดินถล่มได้นะครับโดยทิ้งสัมภาระและวิ่งหนีเอาตัวรอดขึ้นที่สูงตามเส้นทางอพยพที่ได้จัดเตรียมไว้ไปยังจุดปลอดภัยของหมู่บ้านถ้าเกิดพลัดตกน้ำให้หาต้นไม้ใหญ่ยึดเกาะต้องมีนกหวีดพกติดตัวเพื่อส่งสัญญาณให้คนมาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับห้ามเข้าใกล้หรือกลับเข้าไปในบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายเพราะอาจจะเกิดดินถล่มซ้ำกรมทรัพยากรธรณีได้ทำการสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มพร้อมทั้งจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อที่ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ถึง ห้า รวมทั้งสามารถติดตามสถานการณ์ธรณีพิบัติภัยประจำวันได้ที่ ไลน์ แอท แอล โอ วี อี อันเดอร์สกอร์ ดี เอ็ม อาร์ แผ่นดินไหวธรณีพิบัติภัยใกล้ตัวรู้ทันเตรียมพร้อมรับมือก่อนสายเกินแก้ด้วยความปรารถนาดีจากกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม